สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
Please welcome our visitors, Leicester City
นัดที่ แปด ของฤดูกาลนะครับ
and Liverpool.
Liverpool เล่นที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนเลสเตอร์
Here is how Liverpool lined up.
ซิตี้นะครับ
Number thirteen,
เกมนัดที่ แปด ในฤดูกาลครับ
Adrian. Number thirty-two,
Liverpool จ่าฝูงครับ
Joel Matip.
เจ็ด นัด
Number four,
สามแต้ม ร้อย เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมี
Virgil van Dijk.
ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ
Number twenty-six, Andrew Robertson.
ส่วนเลสเตอร์อยู่อันดับสามครับ
Number three,
สิบสี่คะแนน
Fabinho. Number fourteen,
นี่คือผู้เล่น
Jordan Henderson.
ที่
Number five,
ควรจับตามองครับซาดิโอมาเน่นะครับ
Georginio Wijnaldum. Number nine, Roberto Firmino.
ถือว่าเป็นเกมคู่ใหญ่
Number eleven, Mohamed Salah.
เรียกว่าเป็นสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับ
And number ten, Sadio Mane.
กลางสัปดาห์เพิ่งจะเอาชนะเรดบูลซาลซ์บวร์กในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาได้นะครับ สี่ประตูต่อสาม ทั้งที่นำก่อน สามศูนย์ แล้วก็โดนตีเสมอ สามสาม นะครับ แต่สุดท้ายพวกเขาก็เอาตัวรอดมาได้นะครับ ส่วนเลสเตอร์เนี่ย สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมครับ ถล่มนิวคาสเซิลได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ มาตัวรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงครับ เริ่มฝั่ง Liverpool ครับ ผู้รักษาประตูเป็นอาเดรียนครับ แผงหลังก็จะมีเจมาติฟ เฟเจฟันไดเป็นคู่เซนเตอร์ครับ ขวาอลิเซอร์อาร์โนลด์ซ้ายเป็นอันดูโรเบอร์สันครับ ด้านกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ฟาบินโญ และโจโยไวนาดุมนะครับ และสามประสานเดนหน้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโตฟิมิโน และซาดิโอมาเน่นะครับ ส่วนเลสเตอร์ครับ ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล แผงหลังก็จะมีลูเคโตเปเรล่า เป็นอีแวนส์ ซอนยูกูเป็นคู่เซนเตอร์ และซ้ายเป็นเบนชินเวลครับ ด้านกลางเป็นเอดิดี้ปลาเอครับ กลางรุกเป็น อายุเซเปเรส ยูริเทเลมันส์ และแอสซี่บาร์นส์ และหน้าเป้าเป็น เจมี่วาร์ดี้นะครับ เอาครับ เกมเริ่ม มาดูกันครับ Liverpool กับเลสเตอร์ฤดูกาลที่แล้ว เลสเตอร์สามารถมาแบ่งแต้มที่แอนฟิลด์ได้นะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอนเดอร์สันให้ฟิมิโน จ่ายติดอีแวนส์ บอลเป็นของเลสเตอร์ซอนยูกูจ่ายติดฟิมิโน ออกข้างนะครับ ลูกทุ่มของเลสเตอร์ เบนชิเวลทุ่มมา ปลายเอคืนชิเวล มาที่ซอนยูกู ปลายเอให้มาที่ยูริเทเลมันส์ ไหลทะลุทะลุช่องมาที่วาร์ดี้อาร์โอกาสทองของวาร์ดี้โอ้โหปัดปลายมือครับอาเดรียนโอ้โอกาส แรกของเลสเตอร์แล้วเกือบได้ครับโอ้โห ครับกดเรียด ไม่เรียดเท่าไหร่นะครับแม่อาเดรียนยังไวครับปิดมุมเสาแรกได้ครับ ปัดทิ้งออกไป ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ แต่มันเปิดมงออกไปได้ครับนะฟาบินโญตรงนั้นซาร่าเล่นไม่ได้ เฮบานส์ไปที่เอแวนส์ซอนยูกู มาที่เอ็นดีดี เชนเวล เทเลมันส์มาที่ปลาเออาร์ปลาเอแล้วซัดมาเข้าซองอาเดรียนครับ โอโอกาสของเลสเตอร์สองครั้งแล้วนะครับ เข้ากรอบทั้งสองครั้งแต่ยังไม่เป็นประตู อาเดรียนเปิดขึ้นหน้ามา โอ้โหเป็นเลสเตอร์เก็บได้อีกแล้วครับเอดีดี ให้มาวาดี้ไปขวาเป็นอายุเซเปเลสโอ้โหอาเดรียน super save อีกครั้งโอ้โห โอ้กลายเป็นว่าสิบนาทีแรกเป็นเลสเตอร์ครับที่ลุยใส่ลิเวอร์พูลครับโอ้โห ดีที่ตรงตัวและน้ำหนักค่อนข้างแรงนะครับ แต่ก็ยังกินอาเดรียนไม่ได้ ลูกเตะมุมของเลสเตอร์ ครับเปิดมาที่วาร์ดี้ ย้อนคืนไปที่ยูริเทอร์มันส์ แฮร์รี่บานโอ้โหกดลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับ ได้กดดันต่อเนื่องครับทางด้านเลสเตอร์แต่ว่าลูกนี้ ไม่แน่ใจว่ายิงหรือเปิดแล้วครับ ลูกตั้งเตะจากประตูของลิเวอร์พูลครับ บอลอยู่ที่อาเดรียน อาเดรียนสั้นๆกับมาติฟ กลางสัปดาห์มาติฟไม่ได้ลงนะครับ มีอาการบาดเจ็บแล้วก็คาดว่าเกมนี้น่าจะ ได้กลับลงมานะครับหรือว่าของจริงจะเป็นอย่างไรริคาโดเปเรล่าให้เอดิดี้ อายุเซเปเรสให้มาเอดิดี้อายุเซเปเรสไปนะครับให้ติดมาติฟย้อนคืนที่อาเดรียนอลิซเตอร์อาร์โนอลิสเตอร์อาร์โนยังไม่ให้ย้อนคืนที่มาติฟ เฮนเดอร์สัน ไวนาดุม คืนที่ฟานไดเปิดยาวไม่แม่นแล้ว เลสเตอร์ดักได้อีกครั้งครับ เฮเดอร์มันส์ไปที่ไบรเอแฮร์รี่บาร์นส์จิ้มซ้ายที่เป็นชินเวล จิ้มมาให้แฮร์รี่บาร์นส์ ไหลยูริเทอร์มันจิ้ม ลึกโอ้โหจะเข้าชาร์จครับวาร์ดี้ บอลลึกไปถึงอาเดรียนซะก่อนนะครับ เฮนเดอร์สัน ฟาบินโญมาที่เฮนเดอร์สันอีกครั้ง ไปที่ไวนาดุม มาเน่ย้อนคืนที่โรเบอร์สันแล้วครับมาเน่อีกครั้งโดนดักโดยริคาโดเปเรล่าโอ้วันนี้ เล่นยากแล้วครับลิเวอร์พูลไรเอ ไหลให้วาร์ดี้ แฮร์รี่บาร์นส์ ชินเบลจ่ายติดเฮนเดอร์สัน อาร์โนเฮนเดอร์สันชิงอาร์โนอีกครั้งเฮนเดอร์สันอลิสเตอร์อาร์โนเฮนเดอร์สันอีกครั้งยังขึ้นไม่ได้ครับ เล่นสามเหลี่ยมครับมาติปให้เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย แฟน The Kop ต้องกระตุ้นลูกทีมนะครับตอนนี้ โอ้แล้วจ่ายแรงออกข้างครับลูกทุ่มของเลสเตอร์ อายุเซเปเรสหนีโรเบอร์สันได้ครับอายุเซเปเรส ทั้งขวาแล้วไหลติดฟานได ไวดุมไปที่โรเบอร์สันแล้วครับ มาเน่ ให้ไวนาดุม ฟิมิโน่คืนโรเบอร์สัน ไวนาดุมให้ฟาบินโยแล้วครับ ฟิมิโน่ฟาบินโย มาเฮเดอร์สันฟิมิโน่ออกขวาที่โมเมซาร่าแล้วครับ ไหลเรียดไม่ถึงมาเน่หาบอลของเลสเตอร์แล้วครับยูสเลมันส์ เดกโดเปร่าให้ โทเรมันส์เอดีดีไปย้อนคืนที่ซนยูกูครับเอดีดี จ่ายติดฟาบินโยอาเฮเดอร์สันไวดุมให้เฮเดอร์สันแล้วลิเวอร์พูลว่าจะได้สวนอย่างไรครับเฮเดอร์สันออกขวาที่ซาร่า ฟาบินโยให้ฟิมิโนมาสายที่ไวนาดุมโอ้โหได้จบแต่หลุดกรอบออกไปครับ ครับ เสาแรกหลุดกรอบออกไปครับ โอกาสของลิเวอร์พูลครับเกมนี้นานๆมาครับ แต่ช่วงสิบนาทีแรกเป็นเลสเตอร์ที่กดดันใส่ครับ ลูกตั้งเตะจากประตูของเลสเตอร์ แคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ จ่ายโอ้จ่ายไม่ดีโอ้โหแต่มาเน่ใจร้อนโอ้โห มาเน่ใจร้อนไปหน่อยครับ โอ้ชไมเคิลเกือบจะต้องรับผิดชอบเต็มๆแต่มาเน่บทเยอะไปหน่อยครับโอ้โห โอ้โอกาสทองหลุดลอยครับ ถ้าเข้าไปนี่ชไมเคิล รับเต็มๆแล้วครับ โรเบอร์สัน จะว่าไป ครึ่งแรกเนี่ย รูปเกมต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นรองนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเลสเตอร์ที่ลุยใส่มากกว่าอาร์ฟซาร่าทางขวา ซาร่าไหลมาที่เฮนเดอร์สันจิ้มต่อซาร่าแล้วซัดแล้วโอ้โหตรงตัวชไมเคิลต้องชกทิ้งออกไปแล้วครับ บอลออกหลังลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลดูซาร่าเชียร์เฮนเดอร์สันแล้วซาร่า ถือว่าปิดมุมเสาแรกได้ดีครับ ทางด้านแคสเปอร์ชไมเคิลเจเกนคล็อปเสียดายแล้วครับ ลูกเตะมุมครับของลิเวอร์พูลครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน สัญญาณมาให้ซาร่าสั้นๆนะครับซาร่า กระชากให้เฮนเดอร์สันตอกส้นไปที่อาร์โนซาร่าเปิดติดอย่างได้ซาร่าแล้วเปิดมา <laughs> ติดซนยุงกูเอเวนส์ เคลียร์ทิ้งออกข้าง
Has indicated there will be a minimum of three minutes
เป็นช่วง เวลาของลิเวอร์พูลบ้างนะครับ เฮนเดอร์สันโอ้ล้มลงไป
added time.
ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับทดสามนาทีครับครึ่งแรก เทเลมันไปที่วาร์ดี้ อยู่ที่เทเลมันจ่ายติดโรเบิร์ตสันนะครับ ฟานได ฟาบินโญมาที่ไวอาดุมนะครับ ให้ฟาบินโญอีกครั้ง แล้วก็จบครึ่งแรกครับ โอ้โห ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ อันนี้เป็นการยึดตำแหน่งนะครับของมาเน่ ศูนย์ศูนย์นะครับครึ่งแรกเดี๋ยวเรามาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับ นี่เป็น จังหวะแรกของทาง เลสเตอร์นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ครึ่งแรก ยัง ศูนย์ศูนย์ และรูปเกมเป็นทีมเยือนนะครับเลสเตอร์ที่ดูดีกว่านะครับ เรมันส์มาที่อายุเซเปเรส เรมันส์มาที่เอดีดีโดนดักโดยเฮนเดอร์สันแล้วครับ ฟาบินโญมาที่ซาร่าฟาบินโญ ซาร่า เปิดข้ามมาซ้ายที่มาเน่เอาลงได้ครับมาเน่ไปครับมีพื้นที่มาเน่มาเน่แล้วหลอก ยังติดริคาโดเปเรล่ามาเน่ให้โรเบอร์สันเปิดติดอายุเซ่เปเรสบอลอยู่โรเบอร์สันตอกส้นมามาเน่ ให้ฟาบินโญ แตะติดเอนิดี้แต่ยังได้อยู่ครับฟาบินโญพยายามจะไป แหวกได้เปิดติดริคาโดเปเรล่าครับโอ้โหบอลอยู่ที่อายุเซ่เปเรส เอนิดี้ อายุเซ่เปเรส ไปแล้วครับอายุเซ่เปเรส แต่ว่าโรเบอร์สันก็มาทัน ให้ฟานได วานาดุม ฟิมิโน ย้อนคืนที่ฟาบินโญแล้วครับวานาดุมไปซ้ายมาเน่เข้ากลางฟิมิโน อ่าครับมาที่มาเน่ในกรอบมาเน่ซัดติดบล็อกริคาโดเปเรล่าเอแวนส์ต้องเตะทิ้งออกข้างครับ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูล ถอดแล้วครับ ส่งนาบิกิต้าครับลงไปแทนไวนาดุมนะครับ เปลี่ยนตัวคนแรกของลิเวอร์พูลครับ โรเบอร์สันทุ่มมาเกยต้า ไปให้ฟาบินโญ เฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันไหลต่อฟิมิโนตอกส้นเฮนเดอร์สันมาติดปลายเอ อาร์เลสเตอร์จะสวนวาดี้ ทางขวาริคาโดเปเรล่า เปิด ติดอายุเซเปเรสโรเบอร์สันให้มาติฟแล้วครับ โรเบอร์สัน ให้เกยต้าแล้วครับ สับ เกยต้าจิ้มต่อมามาเน่ หลำหน้าโอ้โหมาเน่ เปลี่ยนอีกคนครับลิเวอร์พูลอเล็กออกเลชเชเบเลนครับลงไปแทนเฮนเดอร์สันครับ ส่วนเลสเตอร์ส่ง เอเมดิสันลงไปแทนยูริเทเลมันส์นะครับ ริคาโดเปเรล่าให้เอดีดี อายุเซเปเรสเอดีดีให้มา เมดิสันวาดี้ อายุเซเปเรสติดมาตีฟ บอลของเชเบเลนคืนฟันได้แล้วครับมาตีฟ ไปขวาอเล็กซานเดอร์อาร์โน เชมเบเลน ให้อลิสเตอร์อาร์โน ซาร่าอลิสเตอร์โนให้ซาร่าแล้วครับ ซาร่าไปจะแหวก ไม่ผ่านชินเวลแล้วครับไปเอ แฮร์รี่บาร์นส์มาที่วาร์ดี้แล้วครับ เจเมดิสันอาร์เมดิสัน ข้ามมาทางขวาบอลอยู่ที่อายุซิไปแล้วปัด แรงแต่ยังได้ชิเวลให้มาแฮร์รี่บาร์นในกรอบแล้วปัดมาให้เอ็นดีดีโอ้แล้วเป็นวาร์ดี้โอ้ยโดนเสาโอ้โหเสาแรกมา Liverpool รอดตัวครับโอ้โห เกือบพังครับ ส่วน Liverpool โอ้ถอดซาร่าออกเลยครับแล้วส่งเชดานชาคิรี่ครับ วันนี้ซาร่า ผลงานก็ไม่ถึงขั้นเด่นมากครับ ริคาร์โดเปเรล่า จับ จ่ายรอดขาฟาบินโญบอลที่เอดิดี้ให้มาอายุซี่เปและจ่ายติดโรเบอร์สันกีตามาที่มาเน่แล้วครับ ย้อนคืนกีตา เชมเบอร์เลน เปิดแรงครับติดอีแวนส์ เจ้าจุนกูพลาดอ่ะครับโอกาสของมาเน่ครับมาเน่แล้วซัดโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โดนลงโทษเลยครับโอ้โซนยุงกูรับเต็มเต็มครับโอ้แล้วมาเน่ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไปครับโอ้โห อึดอัดตั้งนานครับแม่แฟน The Kop ได้เฮแล้วครับนี่ครับมาดีใจกับเจอร์เกนคล็อปครับ จับยาวนี่ครับโอ้ต้องชมมาเน่ครับไวเหลือเกินครับ ตัดได้แล้วซัดลูกนี้ หมดสิทธิ์ครับแคสเปอร์เชไมเคิล เกมที่อึดอัดแบบนี้แหละครับ จังหวะโอกาสความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามนี่ก็ต้องพยายามที่จะ ฉกฉวยให้ได้แล้วครับ แล้วมาเน่จังหวะนี้ไม่พลาดนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำจากซาดิโอมาเน่แล้วเลสเตอร์ เปลี่ยนตัวนะครับ
Goal for Liverpool, number ten, Sadio Mane.
สกูนี้เหมือนจะเป็นทางด้าน เดี๋ยว
Substitution for Liverpool,
ดูอีก ทีนึงนะครับ
coming off the pitch, number fourteen, Jordan Henderson. Coming onto the pitch,
เอาครับบอลอยู่ที่ชาคิรี่
number fifteen,
ฟิมิโน
Alex Oxlade-Chamberlain.
ชาคิรี่ยัง
Substitution for Liverpool,
ได้
coming off the pitch, number eleven, Mohamed Salah,
อาโนให้แชมเบอร์เลนซัด
to be replaced by
ไกลโอ้โหเชไมเคิล
number twenty-three,
super save
Xherdan Shaqiri.
เลสเตอร์เป็นแฮมซ่าชาวฮิลลี่นะครับลงมาเมื่อสักครู่นี้ scoreboard ไม่ขึ้นให้ <laughs> อ่ะครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลลุ้นประตูที่สองครับ ถ้า สองศูนย์ ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ โชโยเปิดใช่ไหมก้นชกออกมาแถวสองเป็นโรเบอร์สันไม่ยังได้โรเบอร์สันแล้วซัดตรงนี้โซสองศูนย์โอ้โห โอ้ลิเวอร์พูลบทจะได้ครับโอ้โหเป็นแอนโดโรเบอร์สันครับเกมกลางสัปดาห์โรเบอร์สันก็เพิ่งจะทำประตู ได้นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแล้วมานัดนี้ครับ โอ้โห สองศูนย์ โรเบอร์สันหนีชาลีพยายามจะฝืนไปเองแล้วก็ไปได้ครับ โอ้แล้วก็ซัดลูกนี้ครับ โอ้โหบอลติดไซด์ด้วยครับ ลอยเสียบตะข่ายเข้าไปครับ โอ้แทบจะสุดมุมเลยครับของทางโรเบอร์สัน นาทีที่แปดสิบสี่ครับโอ้พอ ลิเวอร์พูลได้ลูกแรก จากความผิดพลาดของซนยุงโก แล้ว ก็มาได้ประตูที่สองครับจากโรเบอร์สันสองศูนย์
Goal for Liverpool. Number twenty-six,
ครับ ลิเวอร์พูลทิ้งห่างออกไป
Andrew Robertson.
ต้องบอกว่าเกมนี้เลสเตอร์มาดีครับแต่แม่มาพลาด แบบ ส่วนบุคคลเหรอครับของซนยุงโก ครับเวลายังพอมีเลสเตอร์ต้อง
Anfield, please give a round of applause for today's
เร่งตีไข่แตก วาร์ดี้
man of the match,
จ่ายติดโรเบอร์สันอ้าวยัง
number twenty-six,
ได้ครับ
Andrew Robertson.
ชาฮิรี่ ไปเรียกติดเกยต้ามาที่โรเบอร์สันครับฟาบินโยแก้วมาได้ให้เกยต้า มาติป เชมเบอร์เลน
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
ฟิมิโนย้อนขึ้นที่เชมเบอร์ เลนแล้วครับ เกย ต้า ออกซ้ายมาเน่ทัน ยังไม่ออกมาเนี่ยหักข้อติด เอ็น ดี ดี แม่เกตารอครับเมื่อสักครู่นี้ ทดไปแล้วสองนาที สามแต้มไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับลิเวอร์พูล หลุนลูกที่สามครับของทางลิเวอร์พูล ลูกเตะมุมเป็นลูก set piece ที่ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีจุดเด่นนะครับ อาซาโนเปิดฝันได้แล้วตบโอ้โหโดย แชมเบอร์เลนโอ้โหข้ามคันออกไปครับ ทดครบแล้วผู้ตัดสิน ใช่ไหมคนเตะขึ้นมาก็น่าจะเป่าแล้วครับ ชไมเคิลเปิดขึ้นหน้ามา ผู้ตัดสินให้เล่นต่อแล้วก็เป่าจบเกมครับเป็นว่า ลิเวอร์พูลครับ เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ต้องบอกว่า ถ้าดูจากรูปเกมนี่เหือดจับเหมือนกันนะครับ ลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายเก็บสามแต้มได้ครับ มาลุ้นกันของจริงครับ วันเสาร์นี้นะครับ เวลาสามทุ่มเสาร์ที่ห้าตุลาคมนะครับ เดี๋ยวว่าลิเวอร์พูลจะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่าและนี่เป็นแมตช์แรกใน FIFA ออนไลน์ยี่สิบ อ่า FIFA ยี่สิบ นะครับไม่ใช่ออนไลน์นะฮะ ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปแต่แรกว่า เดือนหน้าจะเริ่มเป็น FIFA ยี่สิบ แทบทุกแมตช์เลยนะครับ เอาครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามใส่กระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็อาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะว่า คนเพิ่งเล่นเพิ่งหัดเล่น FIFA ยี่สิบ ก็ยังไม่ลุ้นไม่คุ้นเคยกับเมนูต่างๆนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ